กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเป็กเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับการตอบคำถาม Q&A ในตอนที่ 1 ถึงคำถามจะไม่เยอะมาก แต่ว่าก็อยากจะทำกับเขาบ้างนะ คำถามที่ 1 จะเป็นของ โอเคคำถามแรก Q&A เป็นของ คุณเบรอ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าคำถามแรก Q&A นะเขาถามว่าจะลงคลิปเล่นเกมอื่นๆอีกไหม หรือว่าจะลงแค่เกมรถถัง ก็ถ้าทุกคนที่ติดตามผมมานานแล้วก็น่าจะรู้นะว่าจริงๆแล้วช่องผมไม่ได้แค่ทำเกมรถถังอย่างเดียว คือช่องผมจะเป็นอย่างนี้ ผมติดเกมอะไรจะลงเกมนั้น ช่วงนี้ผมติดเกมรถถังอยู่ก็จะลงเกมรถถังนั่นแหละ พี่มีเป้าหมายให้ช่องพี่ไปถึงกี่ sub เอาตรงตอนนี้ที่อยากให้ถึงก็1,000 sub นะ โอเค คำถามต่อไป อยากให้พี่แนะนำสายที่ไปง่ายที่สุด โอเคคำถามนี้เป็นคำถามที่จะต้องอธิบายได้ค่อนข้างที่จะ ยาวมากๆนะ คือถ้าอยากจะรู้จริงๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกนะ คือมันต้องวิเคราะห์กันไปทีละ tier ทีละ tier เลยตั้งแต่1ถึง10ซึ่ง ถ้าผมมาทำมาบอกในคลิป Q&A เนี่ยน่าจะใช้เวลานานมากๆนะเดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันคำถามนี้ โอเคคำถามที่ 4 พี่จะไลฟ์สดเล่นกับคนดูทางบ้านไหม ไว้ก่อนตอนนี้แต่ในอนาคตถ้าถึง 1,000 sub อาจจะมีทำนะ โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่ทำนะ โอเคอ๋อหมดแล้วนะ สิ่งที่ถามมีแค่นี้ คำถามต่อไป ของI am Bansai เฮียชื่อมันดู นั่นแหละ พี่เริ่มทำช่อง YouTube เพราะอะไรช่องชอบช่องอะไรใน YouTube อ่ะคำถามแรกก่อนเลย เริ่มทำ YouTube เพราะอะไร โอเค มาจะนานหน่อยก็คือ ตอนนั้นผมเริ่มทำตอนประถม4นะทำตอนนั้นทำเล่นๆ เพราะตอนนั้นผมทำแข่งกับเพื่อนนะ คือ ถ้า ใครอยากไปรู้จริงๆ ก็คือช่องที่เป็นคู่แข่งของผมก็คือคิวเนื้อทอง ลองไป search ดูนะครับว่าคิวเนื้อทองคือเป็นช่องที่เป็นคู่ปรับของผมเลยเพราะว่าผมทำแข่งกับเพื่อนในช่วงนั้นทำไปทำมาผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งสนุกเหมือนกันนะการทำ YouTube ก็เลยทำมาจนถึงทุกวันนี้นะ โอเค อะไรช่องอะไรที่ผมชอบนะ ชอบช่องอะไรเหรอ มันก็เยอะแยะนะ ช่องที่ผมชอบอ่ะ ก็ อะไรอ่ะ โอบิซัทีวี โอบิซัทีวีเนี่ยก็ชอบพาสุโลก็ชอบ ชอบแนวที่แม่งเกรียนๆตลกตลกอ่ะ ผมเป็นคนชอบอะไรเฮฮาเฮฮานะ ก็ตามสไตล์ผมมาเห็นผมเล่นเกมแล้วผมเป็นคนยังไงก็นั่นแหละผมจะดู ไอ้พวกคลิปสไตล์อย่างนั้นแหละ พวกตลกตลกฮาฮาขำๆอ่ะ ประมาณนี้ โอเคคำถามต่อไปนะของคุณ อันนี้ผม สักคนหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าคนเนี้ยขึ้นรูปแล้วมีนักแสดงกี่คนโอ้โห มีนักแสดงกี่คน คลิปล่าสุด SU 152มีนักแสดงทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 คนนะไม่นับผมเป็นตากล้อง6 คน ผมไม่รู้ชื่อสักคน <laughs> ว่าไม่รู้นะคือไหนๆก็ไหนๆละคำถามนี้ผมจะเปิดให้คอมเมนต์ตอบนะว่าแต่ละคนชื่ออะไรบ้างในการเป็นนักแสดงนะเดี๋ยวผมจะแปะคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้ให้มาคอมเมนต์บอกกันเลยว่าใครเป็นแสดงเป็นตัวอะไรกันบ้างโอเค คำถามต่อไปนะแป๊บนึง คำถามต่อไปพี่จะทำคลิปให้ยาวกว่าเดิมไหมครับสัก12 นาที ผมกำลังปรับแก้ไขเรื่องเวลาในการทำคลิปอยู่นะช่วงนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยช่องผมเนี่ยทำคลิปประมาณแค่ 2-4 นาทีเท่านั้นตอนนี้ปรับมาเป็น 7-9 นาทีแล้วนะอาจจะมีอันไหนหลุดไป 6 นาทีบ้างแต่ตอนนี้ก็สามปรับผมปรับไปเรื่อยๆแล้วนะก็ในอนาคตถ้าผมมีเวลาทำคลิปมากขึ้นจะทำคลิปให้มันยาวขึ้นมากกว่านี้อีกนะโอเคคำถามต่อไปคิดว่าคลิปไหนของช่องพี่ทำยากที่สุดนะผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นคลิปนี้ผม ตบมือ คลิปนี้นะโอเคเป็นคลิปนี้เลยนะคือถ้าฟังขนาดนี้แล้วก็ย้อนกลับไปดูด้วยนะว่าผมตัดต่อเป็นคืนๆเลยนะคลิปนี้นานมากโอเคคำถามต่อไปนะ พี่ชายมีแคลนยังอะแม่ลองถามนี้มาอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปในเกมเลยแล้วกันนะโอเคไปกันเลย
Clan DBXCC เป็ก the Jam คำขวัญคือเราต้องชนะอาจจะดูปัญญาอ่อนหน่อยเพราะว่าตอนนั้นกู ไม่รู้จะตั้งอะไรนะ โอเค ถึง clan กูจะชื่อเป็ก the Jam แต่มันเป็น clan ของทุกคนที่มีการลบ1,000 ขึ้นบวกนะ โอเค clan ผมไม่ได้สักแต่ว่าใครจะเข้าได้นะต้องขอการลบ1,000 ขึ้นนะเพราะว่า ถ้าต่ำกว่านั้นผมไม่มั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ โอเค ก็ clan ผมก็จะประมาณนี้เสบียงก็เสบียงกองทัพอยู่ที่ tier X นะ โอเค ก็ clan ผมก็ตอนนี้เสบียงโอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเงียบไปนานแล้ว ก็ถ้าใครอยากเข้า clan ผมก็สามารถเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะตัดสินใจทุยติดสินใจพ่อมึงเดี๋ยวผมจะตัดสินใจเองว่าควรเข้าหรือไม่ควรเข้านะ โอเค ก็จบไปสำหรับคำถามว่าพี่มี clan หรือยังนี่ clan DBXCC นะใครอยากเข้าก็เข้ามา เดี๋ยวผมจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติดูเองเพราะว่า ผมรับพวกการลบ1,000ขึ้นนะแต่ว่าถ้าการลบ1,000ขึ้นส่วนมากผมก็รับหมดแหละไม่มีข้อแม้ที่ผมจะไม่รับหรอกโอเค ไปคำถามต่อไปเลย
โอเคคำถามต่อไปนะครับพี่คิดจะสร้าง Discord ไหมครับ ในอนาคตไม่นานหรอกผมน่าจะมี Discord เพราะว่าตอนนี้ ผมเปิดเทอมประมาณพฤษภาเดี๋ยวพ่อผมจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้พอผมได้โทรศัพท์ใหม่เมื่อนั้นแหละผมจะสร้าง Discord นั้นแล้วก็อาจจะสร้างเพจ Facebook ด้วยชื่อว่า Peck History PHJTV โอเคคำถามต่อไปนะพี่สอนตั้งค่ารอยกระสุนหน่อยได้ไหมไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้าเกมเมื่อกี้โอเค วาร์ปเข้าเกมใหม่อีกรอบนึง
กดไปที่กราฟิกนะเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า นี่รอยกระสุนนะให้เปิดคำว่ารอยกระสุนมันจะได้แล้วนะประมาณนี้สำหรับคำถามนี้ก็ไม่ยากหรอกโอเคไปกันเลย
โอเค คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ด้วยนะกับการ Q&A ก็คำถามถ้าผมตกหล่นของใครไปก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะตกหล่นของใครไปแต่ผมว่าไม่น่าจะตกหล่นหรอกเพราะผมดูทุกคอมเมนต์นะตอบทุกคอมเมนต์นะ ยกเว้นคอมเมนต์กวนตีนนี่นะกูไม่ตอบไอสัตว์โอเค ก็จบกันไปแล้วกับการตอบ Q&A question and answer โอเค โอเคกูพูดโอเคกี่รอบแล้วเนี่ยโอเควันนี้ก็ขอกราบลากันไปเพียงนี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผม spoil เลยว่า รถถังคันต่อไปที่ผมจะรีวิวเป็นรถถัง tier 8เยอรมันนาซี ท่านผู้นำอย่างกูเนี่ยรู้จักเปล่าอดอล์ฟเปกเลอร์ไอ้อดอล์ฟเปกเลอร์นี่ไม่เคยเดี๋ยวจะวางมือกับรถถังเยอรมันถึงกูจะรถถังโซเวียตมาประมาณ3ตาติด3คลิปติดแล้วก็เถอะแต่ว่าจิตใจกูยังเป็นไรที่3เมียอดอล์ฟเปกเลอร์ยังอยู่ในหัวกู